ครับสวัสดีครับครับตอนนี้เราอยู่สะพาน209ครับ นี่ด่านค่า บ้าน อะไร <laughs> บ้านน้องแมว บ้านน้องหวาอะไรประมาณเนี้ยบ้านบุบ้านอะไร คือวันนี้จะมาบอกว่ารถลานะครับรถลานี่น้องให้นาคนะรถลาวิ่งมากขึ้น คือประชาชนเขารู้มากขึ้นเนาะก็ดีใจด้วยครับจะได้ลด ภาวะหลายอย่างอย่างน้อยก็ทางลัดไปทางสูงเนินสีคิ้วทางลัดไปน้ำมันมากครับ ก็วิ่งมากเลยครับรถบรรทุกก็วิ่งหลายนะครับก็รู้เส้นทาง วิ่ง ครับ นี่แต่ทางนี้ก็มาจากปากช่อง จากปากช่องสีคิ้วขามทะเลสอครับ ก็มาหลายครับ นี่ครับวันนี้ก็อยู่ที่ ชื่อตรงไหนฝั่งนี้เป็นด่าน น้องแค่นาคฝั่งนี้เป็นตำบลด่านค่า ครับ อำเภอโนนสูงของเราเองวันนี้วัน อาทิตย์ ที่14จำวันที่ไม่ได้14 กรกฎาคม2567ครับ ประมาณ4 โมงเย็นกว่าๆครับ4 โมง จะ5 โมง ครับเนี่ยรถมาวิ่งระยะระยะตลอดเวลาครับ ดีมาก แต่ว่าอ้อมไปฝั่งนู้นยังไม่แล้วนะครับไอ้ตรงแถว ตะโนดก็ยังไม่เข้า ไม่แล้วใกล้แล้วล่ะตรง ไอ้ตรงโชคชัยก็ยังไม่แล้วอันนี้ผมก็เพิ่งผ่านมา นี่ครับ แต่ทางข้ามไปทาง304ข้ามได้ เร็ว ครับนี่ครับ4หักจากตมหักขวาข้ามไปเลย ข้ามไป ไม่ต้องแวะแถวสวนสัตว์วิ่งข้าม304ข้ามไปสระบุรีสูงเนิน ออกไปโน่นได้ครับครับอันนี้ วงแหวน รอบนอกอำเภอ ของโคราชไปเอง หลายๆอำเภอนะ <laughs> หลายอำเภอครับสวัสดีพี่ตั้งใจครับวันนี้ครับ